1 2 3 4 5 เช็ค สวัสดีครับ ทดสอบ ผมลองฟังในหูฟังดูและแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ เสาหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะ
หนึ่งสองสามทดสอบ
ก็ถือว่าไกลแล้ว คงไม่มีใครที่จะแบบไปพูดไกลถึงระยะแบบ 60 เมตร 80 เมตร ขึ้นชื่อว่าไมค์ลอยมาตรฐานของโลกเนี่ยใครๆก็คงรู้จักชื่อ Shure เป็นอย่างดีเนาะแต่ไมค์ลอยของ Shure เนี่ยก็จะมีหลายรุ่นหลายเกรดหลายราคามากเลยนะครับและนี่ก็คือเป็นรุ่นมาตรฐานที่ขายดีที่สุดของ Shure ก็คือ Shure BLX Series นั่นเอง ซึ่งซีรีส์ BLX เนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์มาตรฐานของเขาเนาะซึ่งจะมีซีรีส์ที่ล่างกว่านี้ก็คือเป็น SVX แต่ปัญหาของ SVX เนี่ยคือไม่มีหัวที่เป็น SM58 ให้นะครับคนก็เรียกร้องว่าเอ้ยอยากได้ไมค์ลอยราคาไม่แพงที่ได้หัว SM58 ก็เลยออกมาเป็นรุ่น Shure BLX นั่นเอง ในส่วนของซีรีส์ BLX เนี่ยก็จะมีรุ่นย่อยแตกต่างลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือตัวเครื่องรับเนี่ยมันจะมีแบบที่ใส่ rack ได้กับใส่ rack ไม่ได้เนาะ ตัวใส่ rack ได้เนี่ยก็จะเป็น 1U half rack นะครับ เหมาะสำหรับงานอีเวนต์งานเครื่องเช่าดนตรีสดอะไรเงี้ยที่จะต้องใส่ rack ไปด้วยตัวนี้ก็จะมีหู rack แถมมาให้ แล้วก็จะเป็นซีรีส์ที่เอาไว้ติดตั้งหรือว่าไว้ใช้ในบ้านนะครับ ซีรีส์แบบนี้หน้าตาของตัวเครื่องรับเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกล่องทีวีดิจิตอลอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ไม่สามารถที่จะยึด rack ได้ ถึงยึด rack ได้ก็จะแบบต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรเงี้ยต้องซื้อถาด rack ต้องซื้ออะไรมาใส่เนาะและซีรีส์ของ BLX เขายังมีให้เลือกอีกว่าจะเป็นไมค์ลอยแบบคู่หรือว่าไมค์ลอยเดี่ยวเนาะรุ่นที่เราเอามารีวิวเนี่ยก็คือ BLX 288เนี่ยก็จะเป็นไมค์ลอยแบบคู่ก็คือเครื่องรับตัวเดียวมีไมค์ลอย 2 ตัวเลย ซึ่งซีรีส์ BLX เนี่ยก็จะมีให้เลือก 2 แบบด้วยกันก็คือเป็นไมค์ที่เป็นไมค์ถือนะครับแล้วก็เป็นไมค์ที่เป็น headset นะสำหรับ Shure ที่ขายในประเทศไทยนะครับเขาก็จะมีรหัสต่อท้ายว่าเป็น Q12 M19 อันนี้หมายถึงช่วงคลื่นที่เปลี่ยนใหม่ของทางกสทช นั่นเอง โดยที่ Q12 เนี่ยก็จะเป็น 748ถึง758 แล้วก็ M19 ก็เป็น 694ถึง703 นะครับ เวลาเลือกซื้อสมมุติว่าจะใช้ 2 ชุดใช่ไหมเราก็ซื้อ M19 ตัวหนึ่งแล้วก็ Q12 ตัวหนึ่งคลื่นจะได้ไม่ได้อยู่ในช่วงเดียวกัน เราก็จะสามารถที่จะหลบคลื่นได้ง่ายขึ้นเนาะ หัวไมค์ของ Shure BLX เนี่ยจะมีให้เลือกตั้งแต่ PG58 จนไปถึง Beta 58 เลยนะครับ และแน่นอน SM58 ตัวที่เราเอามารีวิวตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่าครับว่าข้างในเนี่ยเขามีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้าง อุปกรณ์ในกล่องนะครับก็จะมีไมค์ลอย 2 ตัวเพราะตัวนี้เป็นไมค์คู่เนาะเครื่องรับ 1 เครื่องเป็นแบบใส่ rack ไม่ได้อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ holder ไมค์2อัน เสียงตัวเนี้ยมันจะใกล้เคียงกับไมค์สาย SM58 จริง ๆ หรือเปล่า และนี่คือเสียงของ Shure BLX ที่ใช้หัว SM58 นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 อันนี้ก็ setup ไม่ยากนะครับ ก็เสียบปลั๊กปุ๊บ เปิดไมค์ปุ๊บ มันก็ sync ให้เลย ตัวนี้สามารถย้ายคลื่นย้าย channel ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบเทียบกับ Shure SM58 ที่เป็นไมค์สายดูนะครับว่าเสียงจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 ทดสอบเช็ค ทดสอบ สวัสดีครับ ทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 5 เช็ค ทดสอบ สวัสดีครับ ทดสอบ ผมลองฟังในหูฟังดูแล้วแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ก็ได้โทนใกล้เคียงกันมาก ๆ เลยสำหรับไมค์สายและไมค์ลอย Shure BLX ที่ใช้หัว SM58 เหมือนกัน ผมจะลองตะโกนใส่ไมค์ดูบ้างว่าเสียงมันจะแตกไหม ทดสอบ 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 1 2 3 4 5 เช็คทดสอบสวัสดีครับทดสอบ 1 2 3 มันอาจจะแตกนะครับถ้าเกิดมันแตกเนี่ยตัวไมค์สามารถ patch ได้นะครับโดยที่เปิดตัวไมค์ออกมานะครับกดคำว่า Channel ค้างไว้นะครับเขาจะมีสัญลักษณ์เป็นจุดขึ้นนะครับแสดงว่ามัน patch -10 dB เรียบร้อยแล้วนะครับฮัลโหลทดสอบ 1 2 3 4 5แค่นี้เสียงก็ไม่แตกแล้วนะครับพูดใกล้ได้ตะโกนใส่ไมค์ได้เนาะมาดูเรื่องวัสดุกันบ้างดีกว่านะครับว่าไมค์ตัวนี้ทำจากอะไรเนาะตัวฝาเขาอ่ะเป็นแบบถอดออกมาได้เป็นพลาสติกทั้งอันเลยเนาะตัวไมค์ก็เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็รางถ่านเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เราสามารถถอดถ่านได้ง่ายมากก็เอานิ้วจิ้มไปตรงกลางปุ๊บถ่านก็หลุดออกทั้งสองข้างเลยออกแบบมาค่อนข้างดีนะตัวนี้แล้วก็มีการตั้ง Channel การตั้งกรุ๊ปอยู่ที่ตัวไมค์ตรงนี้เลยไม่ต้อง sync เนาะเราก็ตั้งกรุ๊ปตั้ง Channel ให้ตรงกับตัวเครื่องรับก็พอปุ่มเปิดปิดนะครับมีลักษณะเป็นแบบปุ่มกดนะครับไม่ใช่แบบสวิตช์ปอกแป๊กเปิดปิดเนาะแต่กดค่อนข้างที่จะยากอยู่หมายถึงว่าปุ่มมันแข็งแหละแต่เอานิ้วจิกเข้าไปเนี่ยก็ได้ป้องกันเวลาที่เราเผลอไปโดนเนาะไมค์มันก็จะได้ไม่ปิดไปเองส่วนระยะเวลาในการกดเปิดเนี่ยมันต้องกดค้างเนาะซึ่งถือว่าทำมาค่อนข้างดีเพราะว่ากดแป๊บเดียวเองนะครับมันก็จะปิดเปิดแล้วนี่ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดกดครั้งเดียวเนี่ยไม่ได้ต้องกดค้างสักนิดนึงไม่ถึงวินะครับมาดูในด้านของหัวไมค์กันบ้างดีกว่าอ่ะก็เป็นหัวแบบเดียวกันนะครับแต่ไมค์เนี้ยผมใช้มานานและฟองน้ำก็จะเปื่อยขาดออกไปเนาะแต่หัวเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเป็นหัว SM58 เหมือนกันมาดูที่ตัวเครื่องรับกันบ้างนะครับเครื่องรับเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างเบามากเลยเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยทำจากวัสดุเป็นพลาสติก ABS ทั้งอันเลยนะครับแล้วก็มีจอแสดงผลเป็นตัวเลขบอกกรุ๊ปบอก Channel นะครับทางด้านหน้านี้อันนี้ก็ตั้งกรุ๊ป A ไว้ทั้งคู่แล้วก็เป็น Channel 1 กับ Channel 2เนาะถ้าเกิดเราจะย้าย Channel เราก็กดไปอันนี้เขาจะหาให้เองเป็นช่องที่ว่างที่สุดนะครับเป็น Channel 6 เป็น Channel 7เนาะอันนี้ก็จะเป็นการกดปุ๊บเปลี่ยน Channel เลยกดเปลี่ยนกรุ๊ปได้เขาก็จะสแกนกรุ๊ปให้นะครับว่ากรุ๊ปไหนก็เป็นกรุ๊ป J7 ใช่ไหมถ้าเกิดเราได้ J7 มาปุ๊บเนี่ยเราอยากจะ sync ไมค์เราก็เอาไมค์มาเปิดฝามานะครับกดกรุ๊ปไปที่ J กด Channel ไปที่เลข7ปึ๊บ ทดสอบเช็คทดสอบไมค์ก็จะกลับมา sync กันแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นวิธีการ sync ไมค์แบบที่ไม่ต้องใช้คลื่นอินฟราเรดเนาะเป็นวิธีการกดเลือก Channel เลือกกรุ๊ปเอาต่อไปก็เป็นเรื่องของความไกลแล้วครับว่าตัวนี้จะได้ไกลมากแค่ไหนเนาะโดยสเปคแล้วเนี่ยตัวนี้กำลังส่งอยู่ที่10มิลลิวัตต์นะครับซึ่งกฎหมายสูงสุดกสทชเนี่ยอนุญาตให้มีกำลังส่งได้สูงสุดสำหรับไมค์ลอยนะอยู่ที่50มิลลิวัตต์นะครับตัวนี้ก็ถือว่าต่ำกว่าสเปคนิดนึงแต่ถือว่าใช้ได้ค่อนข้างไกลทีเดียวตามสเปคเขาบอกว่า91เมตร line of sight นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะได้91เมตรจริงหรือเปล่าตอนนี้น้องเขาอยู่นู่นแหละไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
ฮัลโหลทดสอบ1 2 3ฮัลโหล1 2 3ทดสอบฮัลโหล1 2 3 ทดสอบทดสอบ
จะสังเกตเนาะมันจะมีเสียงแฟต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 ลองไปอีกสักเสาหนึ่ง
เช็คเช็คฮัลโหล1 2 3ทดสอบ
อยู่ตรงนู้นนะ ก็ถือว่าไกลแล้วไกลพอสมควรหวังว่าคงไม่มีใครที่จะแบบไปพูดไกลถึงระยะแบบ60เมตร80เมตรเนาะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับไมค์ตัวนี้นะครับเป็นไมค์ลอยไร้สายแบบคู่มือถือเนาะถ้าเกิดเป็น belt pack ก็คือสามารถเหน็บที่เข็มขัดแล้วก็เป็นไมค์หนีบปกเสื้อหรือว่าเป็นไมค์สวมหัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นไมค์แบบถือเนาะโดยคลื่นที่มีจำหน่ายในประเทศไทยนะครับก็จะมีอยู่2ช่วงคลื่นด้วยกันก็คือ 694 ถึง 703 แล้วก็ 748 ถึง 758 นะครับแนะนำไกด์การเลือกก็คือเวลาถ้าเกิดเราซื้อ 2 ชุดเนี่ยก็ให้ซื้อคละคลื่นกันเนาะเวลาที่เราหลบคลื่นมันจะได้มี bandwidth ที่กว้างเราสามารถหลบคลื่นได้ง่ายขึ้นเนาะส่วนกำลังส่งนะครับอย่างที่บอกไปแล้ว 10 มิลลิวัตต์นะครับจากที่ประเทศไทยอนุญาตให้ใช้สูงสุด 50 เนี่ยตัวนี้ก็เลือกใช้ที่ 10 มิลลิวัตต์ซึ่งเพียงพอต่อระยะประมาณ 91 เมตรนะครับในเรื่องของตัวเครื่องรับเนี่ยเครื่องรับเขาจะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันเนาะรุ่นที่แบบติด rack หรือว่าเป็นรุ่นที่เอาไว้วางบนแท่นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพลาสติกทั้งอันเลย ถ้าเกิดเป็นแบบติด rack เนี่ยหน้าตาก็จะดูดีกว่านี้ดูพรีเมียมกว่านี้เนาะ แล้วก็มีหู rack มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวเนี้ยสเปคการรับเนี่ยไม่แตกต่างกันนะครับ แค่ตัวที่ยึด rack เนี่ยมันสามารถใส่เสา นั่นทำให้ตัวยึด rack เนี่ยสามารถใช้พวกเสาใบพัดพวก antenna ได้ด้วยนะครับ ความแรงสัญญาณขาออกเนาะ ซึ่งตัวนี้ได้ที่ประมาณ-26 -27 dBV นั่นแหละ แต่ตัวที่ติด rack เนี่ยมันจะได้-20 dBV เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะแรงกว่า ตัวติด rack เนี่ยก็เหมาะสำหรับงานเครื่องเช่างานอีเวนต์งานที่จะต้องประกอบ rack เอาไปที่ต่างๆบ่อยๆเนาะเคลื่อนย้ายบ่อยๆ แต่ถ้าเกิดเป็นงานห้องสัมมนาห้องประชุมที่จะต้องแบบติดตั้งถาวรอะไรเงี้ยซื้อตัวนี้ไปก็จะคุ้มกว่าเนาะเพราะว่าราคาค่อนข้างถูกกว่าพอสมควรเลย ในเรื่องของการย้ายคลื่นจูนคลื่นนะครับก็จะเป็นแบบอัตโนมัติเนาะเราสามารถกดกรุ๊ปปุ๊บมันก็จะสแกนเลือกกรุ๊ปที่ดีที่สุดเลือก channel ที่ดีที่สุดให้ หรือว่าถ้าเกิดเราเลือกกรุ๊ปได้แล้วเนี่ยเราอยากจะเลือก channel ที่ดีที่สุดของกรุ๊ปนั้นเราก็กดที่ตัว channel มันก็จะสามารถสแกนให้เองได้เนาะแล้วก็เรามาเซตที่ตัวไมค์เพิ่มเติมเพื่อจะ sync สัญญาณให้มันตรงกันเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดตะโกนแล้วมีอาการแตกเราก็สามารถกด channel ค้างไว้นะครับประมาณ 5 วิเนี่ยมันก็จะสามารถ patch -10 dB ได้ทำให้ไมค์รับเสียงได้ดังขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือไมค์ตัวนี้มาพร้อมกับหัวไมค์ให้เลือกถึง 3 แบบนะครับก็คือ PG58 แล้วก็รุ่นสูงสุดก็คือ Beta 58 แล้วก็รุ่นกลางรุ่นมาตรฐานที่ถืออยู่นี้ก็คือ Shure SM58 นะครับซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนถอดหัวไมค์ได้เนาะใครที่จะเลือกซื้อหัวไมค์อะไรเนี่ยก็ต้องเลือกให้ดีตั้งแต่แรกเลยไม่สามารถเอามาอัปเกรดได้ภายหลังเนาะไม่เหมือนกับพวก SLXD ในส่วนของความคิดเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าไมค์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับราคานี้นะครับใครที่เป็นสาวก Shure เนี่ยอยากได้ SM58 แบบไมค์ลอยราคาถูกๆเนี่ยก็จัดตัวนี้ไปได้เลยเอาไว้ร้องคาราโอเกะเอาไว้ติดตั้งสัมมนาติดตั้งห้องประชุมอะไรเงี้ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานเนาะไม่ต้องทุ่มงบสูงจนเกินไปเนาะแล้วก็ความคาดหวังมาตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันเป็นรุ่นล่างๆเนี่ยคิดว่าวัสดุอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยดีเนาะแต่เนี้ยถึงเป็นพลาสติกนะครับแต่ก็ให้น้ำหนัก feeling ในการจับเนี่ยค่อนข้างดีผิวสัมผัสอะไรเนี่ยดีเลย ยกเว้นไอ้ตัวเครื่องรับเนี่ยที่มันดูเบามากไปหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นตัวไมค์เนี่ยจับแล้วมีน้ำหนักกำลังดีนะครับเหมือนกับไมค์รุ่นแพงๆเลยนะครับและสำหรับใครที่สนใจไมค์ Shure BLX ตัวนี้นะครับสามารถติดต่อมาที่เพจ Facebook ของ AT Pro Sound Shop หรือว่า www.atprosound ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ AT ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel AT อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ AT และสมัครสมาชิกวันนี้รับส่วนลดสินค้าทันที